ตอนผัดนี่แหละ ปูลง นี่ ใส่ซอสลงไป น้ำมันหอย ต้องอย่างนี้ถึงจะหอม พริกลง สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวครับสวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับพี่ยัง นี่ครับ อยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่
<laughs> อยู่ไหนคุณตั๊กอยู่ไหน
นครสวรรค์ นครสวรรค์
นครสวรรค์นะครับ หาข้าวทานเราออกจากกรุงเทพมาตอนประมาณ6 โมงนะครับ ก็หาข้าวกิน ตอนนี้มาถึงนครสวรรค์แล้วอ่ะไปดูซิ วันนี้รู้สึกว่าร้านค้าอะไรก็จะ ไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ฮะเมื่อกี้ผ่านตัวเมืองนครสวรรค์มา หาร้านเลือดหมูอะไรก็ปิดกันไปหลายร้านหรือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญทางศาสนาก็ไม่ทราบนะฮะ ก็เลย ออกมาทางเส้นทางที่มุ่งหน้าพิษณุโลก แล้วก็หาข้าวทานก็เจอร้านนี้เปิดอยู่พอดีเลยบรรยากาศน่านั่งครับ
มี
ชื่อร้านเลยนะครัวคุณดาว ร้านครัวคุณดาวฮะ
จะมีก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งแล้วก็เป็น
มี อ๋อ
กะเพรา
คุณนั่งไหนนั่งนี่ก็ได้นั่งนี่ นั่งนี่ก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรทานบ้าง
channel โตโต้ เคยดูค่ะเคยดู
<laughs> เคยดูป่ะอ๋อ
เคยค่ะ
ช่องโด
เคยดูค่ะ
โด้พาเที่ยวใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เออ
พาเที่ยวอ่ะ อันนี้ครัวคุณดาวนะคะ
ครัวคุณดาวอ่ะ
ครัวคุณดาวจ้า
ไหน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 เป็น FC
ค่ะ FC ค่ะ
ผมหาข้าวทานพอดี แนะนำร้านตัวเองหน่อยครับว่า
ค่ะครัวคุณดาวจ้ะนี่คุณดาวครัวคุณดาวมีแล้วคุณดาวบอกค่ะ
อ๋อครัวคุณดาวสวัสดีครับ
โตโต้ Channel เคยดูค่ะ
อ่า
ตาม
ก็ คลิปช่องโดโด้พาเที่ยวหาข้าวทานอยู่
ลองชิมครัวคุณดาวดูค่ะ
<laughs> แล้วมีอะไรให้ทานบ้างฮะ
อันนี้เมนูแนะนำตอนนี้มีหอยทอดกุ้งสด หอยทอดแล้วก็ผัดไทยแล้วก็ข้าวผัดปู
อืม ครับ อ่า
กะเพราเป็ด แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวค่ะกะเพราเป็ดคือเป็ดพะโล้
อ๋อมีกะเพราเป็ดด้วยอ๋อ
ของเราเป็นชิ้นๆแล้วมาผัดได้เลยไม่มีกระดูกไม่มีเครื่องในอะค่ะ
อ่า เอาไหมด้วยเอาข้าวผัดกะเพราเป็ดไหม
หรือกะเพราข้าวผัดปู ข้าวผัดกะเพราเป็ดด้วย
งั้นด้วยเอาอะไรข้าวกะเพราเป็ดแต่เป็นแบบคลุกเลยได้ไหมฮะผัดแบบเอาข้าวลงไปผัดเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะฮะไข่ดาว
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่า
กะเพราเป็ดไข่ดาวเผ็ดน้อยๆหรือกลางๆหรือมากคะ
เอาตามสูตรของทางร้านเลยครับ
ได้เลยค่ะ
กะเพราเป็ดไข่ดาวของพี่โดโด้แล้วผมเอาข้าวผัดปู
ค่ะ
แล้วมีไข่ดาวด้วย
จ้ะข้าวผัดปูไข่ดาวกะเพราเป็ด
ครับ ผมสองคนชอบไข่ดาวแบบไข่ดาวไทยๆอ่ะกรอบ
กะเพราไข่กรอบหน่อย
ๆ ไข่เป็ดก็ได้
ข้าวผัดปูโอเค
ข้าวผัดป
เอาไข่
ู แล้วก็
ไข่
กะเพราเป็ดคลุกกันนะฮะ
ค่ะ
ไข่ดาวกับกรอบ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกัน
เอาเส้นหมี่หมูตุ๋นเอาเส้นหมี่เป็ดนะคะ เส้นหมี่เป็ดค่ะ
เส้นหมี่เป็ด
สีขาวนะคะ
นี่ครับ นี่ป้ายเขาอยู่นี่ มีเนื้อตุ๋นอะไรก็มีเหรอฮะ
ตอนนี้เนื้อตุ๋นหมดเป็นเนื้อสดอย่างเดียวเองค่ะ
อ๋อเป็นเกาเหลาใช่ไหมฮะ
ค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวได้
อ๋ออ๋อ เออ
เลย หนูได้บอก
มาเดี๋ยวมาดูดาว ช่องโดโด้พาเที่ยว บุกเข้าครัวฮะ พาทัวร์ลุยครัว <laughs> ตอนนี้ กุ๊กทำอะไรก่อนครับเนี่ยข้าวผัดปูใช่ไหมฮะ นี่ปูเป็นปูอย่างนี้เลย งั้นเดี๋ยวมาดูฮะข้าวผัดปูครัวคุณดาว
นี่คือข้าว
เดี๋ยวเรามาดูในกระทะเลยเริ่มต้นด้วยไข่ดาวก่อนผมขอทางร้านบอกขอเป็นไข่แฝด
อ่าได้
ทางร้านก็จัดให้เลยนะฮะ
ครับ
เป็นแฝดเพราะปกติชอบทานไข่เป็ดมันฟองใหญ่อันนี้ก็
ครับ
เอาแบบดาวไทยนะพี่
ครับผม
กับ
ครับว่าง
กับกรอบ ไข่แดงไม่ต้องสุกมากเอากรอบ
ครับครับ
เน้นกรอบอะสุกก็สุก ครับ มาไข่ดาวก่อน นี่ ผมขอไข่ double double นะ อันนี้สวยๆหน่อย ข้างนอกกรอบข้างในไม่ต้องสุกมาก นี่ครับตามสไตล์ของผมชอบทำไข่ดาว ไปไหนขาดไข่ดาวไม่ได้ฮะ
ครับ
<laughs> เนาะ
ครับครับ
กับข้าวอะไรยังไงก็หนีไม่พ้นไข่อ่ะ
จะกลับหน้าให้นะครับ ผัดไทยๆฮะ
ไม่ต้องกลับก็ได้ครับไม่ต้องกลับอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ไม่ต้องกลับไม่ต้องผมชอบอย่างนี้แหละแล้วให้ขอบมันกรอบๆโอเคเลย
ครับครับ
นี่แหละนี่แหละที่ปรารถนา มันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ ตอนนี้เป็นข้าวผัดปูฮะ ของร้านคุณดาว เอ๊ะข้าวนี่เหมือนเมื่อกี้เห็นเหมือนใส่ซอสไปแล้วเหรอฮะ
ครับใส่แล้วครับ
อ๋อ ใส่อะไรลงไปบ้างครับเมื่อกี้ในข้าวซอส อ๋อ น้ำตาลทรายแล้วก็ผงปรุงรส
ครับผม
นิดหน่อยได้
ถามเราอะ
แต่นี่แหละอร่อยไม่อร่อยสำคัญตอนผัดนี่แหละ ปูลง นี่ ยอดสุดยอด
ดูกล้องค่ะ สิงคโปร์มาแล้วนะคะ
ฮะ
เคยทำงานสิงคโปร์มาแล้วค่ะ
อ๋อกุ๊กมาจากสิงคโปร์
มีประกาศมีใบประกาศด้วยนะป้าคำแก่ค่ะ
คุณดาวนี่เจ้าของร้านมาต้อนรับถึงในครัวฮะ ให้ข้อมูล
ดูได้เลย
กุ๊กนี่คือผ่านการ เป็นกุ๊กจากสิงคโปร์มานะฮะ
ค่ะใส่พริกไทยนิดหน่อยมันจะหอมหน่อยๆอะค่ะ
นี่ครับ ได้ครับได้เอาตามสูตรเลย
แล้ว อันนี้
ผมมี ถ้ามีมะเขือเทศให้ผมหน่อยได้ไหมมะเขือเทศหั่น
มะเขือเทศ ไม่ได้ใส่
ไม่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อันนี้เรามะนาวจะใส่มะนาว
ได้ดีครับดีครับ
ค่ะมะเขือเทศ ไม่มีแล้วอะค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แตงกวาได้ไหมคะพอดีเราไม่ได้เก็บหอมเอาแต่หั่น
<laughs> ต้นหอม
จ้ะ
ขอต้นหอมสักสองสามต้น
ต้นหอมมีค่ะ
ตอนนี้มาดูอีกเมนูหนึ่งที่ทางคุณดาวแนะนำ กะเพราเป็ด
อันนี้กะเพราเป็ดคลุกเลย
กะเพราเป็ดคลุกผัดแบบคลุกเลย ถ้าไม่มีไอ้มะเขือก็เอาขอต้นหอมสองสามต้นฮะ
ได้ค่ะ
นี่ครับ อ๋อปรุงข้าวเลยปรุง
ค่ะ
เราจะกะเพราเราก็ปรุงข้าวไปเลยครับ
อันนี้ได้เนาะ
นี่ เสียวซีอิ๊วใส่เลยนะฮะ นี่ครับกะเพราเป็ดใช้เป็ดใช้น่องเป็ดเลย
ใช้น่องใช้เนื้อเป็ดเลยค่ะ
ใช้เนื้อเป็ดตรงน่องเลยครับ
นะ
ใช้เนื้อตรงน่องนะฮะ มาแล้วครับ อ๋อ เอาน้ำมันไป เคลือบกระทะเนาะ
ครับครับ
เรามาดูเมนูกะเพราเป็ดนะกะเพราเป็ด ของร้านคุณดาว
สองค่ะ
พริกลง เป็ดลง กะเพราลง ข้าวมาแล้วครับ นี่คือปรุงข้าวมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
อ่ะ
<laughs> อืม
หัว หมูกรอบ
ใช่
หัวหมูกรอบ
นี่ต้องเอามะนาวไปหน่อย
อ่าใช่ครับ
ดาวฝากมะนาวให้น้าหน่อยหนึ่ง
มะนาววางไปเนาะ
ครับผม
มันจะได้รสชาติ แล้วคนนครสวรรค์นี่ก็กินเปรี้ยวเหมือนกันนะ <laughs> เห็นแนบมะนาวใช่ไหมฮะ
ครับเปรี้ยวครับเปรี้ยว
สไตล์คนนครสวรรค์นี่ชอบรสเปรี้ยว
ถ้าคนเขาไม่กินก็ไม่เป็นไรอะค่ะแต่เราใส่ไว้เอาไหมอะ
อ๋อไม่เป็นไรฮะ ผม เอาผมไปไหนอะผมจะกินรสชาติของเขา
ของเราเป็ดของเรามันเป็ดพะโล้เป็ดเนื้อไม่มีกระดูกแล้วเราไม่มีเครื่องใน
ใช่ครับ อืม ครับ เออเจ้าของร้านมาดูแลเองเลย
อ่า
เดี๋ยวกระทะต่อไปเดี๋ยวมาดูกุ๊กทำ อ่า
เดี๋ยวมาดูอันนี้นะคะพี่ไปทานก่อนนะ
เอาเลยครับทักทายทีเดียวเลย
อ่าทีเดียวเลยครับทีเดียวเลยครับ
นะ
เดี๋ยวยกไปบอกว่าเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปถ่ายข้างหน้า หมูกรอบทำใหม่ๆใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ไหวแล้วกันไม่ทำให้
นี่หมูกรอบกำลังทำใหม่
เราทำสดๆเลยขายไปทำไป
ๆตามสูตรนี่คือต้องเคลือบกระทะก่อนใช่ไหมฮะ
ครับผมก็ใส่ครับกรอบทอดสองครั้งครับ
อ่า เอา หมูกรอบหมูกรอบ
ครับ
อ่า นี่ อ๋อเราให้มันเพิ่มความกรอบก่อนใช่ไหมฮะ
ครับผม
หมูกรอบนี่ เชฟเอามาเพิ่มความกรอบก่อน อ่าเดี๋ยวก็เข้าสู่กระบวนการผัด เริ่มกันครับ น้ำมันลงครับ อันนี้ผมสั่งไว้เป็นกับเป็นกับเป็นกับ
เรื่อง
ใส่ซอสลงไป น้ำมันหอย <laughs> ต้องอย่างนี้ถึงจะหอม พริกลง น้ำเต้า
ต้องจำหน่อยนะครับ
<laughs> เด็ดไหม
ครับเสร็จแล้ว
นี่ครับ เดี๋ยวได้ออกไปทานละ
แล้วก็ห่อกะเพราหมูราดข้าวจานนึงนะ อันนี้เดี๋ยวหนูยก
ไปเดี๋ยวไปดูที่โต๊ะเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวไปทานกัน
นะ
FC ตามไปทานที่โต๊ะครับครับ
กะเพราหมูราดข้าวจานนึง
ตอนนี้ก็เลยออกมาสั่งอะไรซดน้ำ
ข้าวไหนนะคะ
นะฮะ นี่ครับ อันนี้ให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งกะเพราเป็ด ของพี่โดโด้ นี่และอันนี้ก็คือ หมูกรอบ
กรอบ
กะเพราหมูกรอบแล้วนี่ฮะข้าวผัดปู นี่แล้วเดี๋ยวเขามีไข่ดาวด้วยนะไข่ดาวอยู่ระหว่างในครัวคุณตั๊กหิวฮะกินก๋วยเตี๋ยวไปชามละ
ดาว
คุณกินก๋วยเตี๋ยวอะไร ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเป็นไงรสชาติ
เป็ด
อร่อย
นี่ครับ พี่โดกินกะเพรา แต่พี่โดรอก่อนนะนี่สั่ง เกาเหลาไว้ พี่เขากำลังทำเกาเหลา FC นะเนี่ยคนทำเนี่ย
กะเพราหมูไข่ดาวนะ
นี่ครับ
ไม่ได้น้ำปลามีแล้วนะคะ
คุณสั่งน้ำอะไรอ๋อนี่ได้แล้วได้น้ำแล้วใช่ไหม
เอาผัดไทยกุ้ง
โจระวังข้าวจะหกแล้ว สั่งผัดไทยไปแล้วเหรอ
พี่คะเอาผัดไทยกุ้งสดนะคะ ค่ะเส้นไม่ต้องเยอะนะ
กูตักก๋วยเตี๋ยวไปชามหนึ่งยังจะต่อผัดไทยครับ
รวบมื้อเที่ยงหมดเลย
ปล่อยกูตักกินไปผมมั่งผมบีบมะนาว
เกาเหลาเนี่ย
ครับทางนี้เลยครับนี่มาแล้วเกาเหลาเนื้อ พอดีวันนี้มีแต่เนื้อสดฮะเดี๋ยวเอามาซดน้ำกันเกาเหลาเนื้อ นี่ครับ นี่เกาเหลาเนื้อเขาอย่างนี้เลยร้อนๆเดี๋ยวลองชิมยังไม่ต้องปรุงก่อน โอเค หอมกลิ่นซุปเนื้อ ถ้ากินกับ ซดเป็นน้ำแกงนี่ไม่ต้องปรุงฮะ เดี๋ยวพี่โดรอเกาเหลาเป็ด เขามีพริกน้ำปลาให้
เป็ด
พริกน้ำปลา
ก็เราเป็ดครับคุณใหญ่เป็ด
อันนี้เกาเหลาเป็ด โดกินเกาเหลาเป็ด
คุณใหญ่เป็ด
เป็นเกาเหลาลูกไม่ใช่เส้นใหญ่
ตรงให้
กินข้าวผัดปูนะร้อนๆ ต้นหอมต้นสะใจ อร่อย ผัดล้วน แห้งดีครับ ไข่ด้วย เนื้อปูปูเป็นปูเลย อร่อย เดี๋ยวจะชิมนี่ครับ หมูกรอบผัดกะเพรา โอ้โหพริกตรงกะเพรามัน รสชาติดี พี่โดโด้ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วครับ วันนี้มาดูนี่ฮะคุณตั๊กสั่งอะไรไป ผัดไทยกระด้ง นี่ครับ ผัดไทยอะไรนะกุ้งสด ผัดไทยกุ้งสดกระด้งดูสิ คุณตั๊กปรุงเลย
ยังไม่ปรุงเพราะว่ากินแบบที่เขา
จะกินอย่างนี้เลยใช่ไหม ก็เพื่อนๆครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกของการเดินทางแรกนะ ในช่วง การเดินทางไกล ครั้งแรกหลังจากปีใหม่มานะครับ เพราะว่าพอเริ่มผ่อนคลาย โควิดเริ่มผ่อนคลาย ก็เราก็ทำให้ตรงกับคอนเซ็ปต์ของช่องนะก็คือโดโด้พาเที่ยว ก็ต้องมีทั้งพากินพาเที่ยวนะ เพราะนั้นเมื่อเช้าเราออกจากกรุงเทพ ประมาณ6 โมงเช้า6 โมงกว่าๆ
ก่อนนะ
แล้วก็วางแผนว่าเดี๋ยว มาหา ข้าวเช้ากินที่นครสวรรค์
แสดงว่าอร่อยมาก
แล้วขับ เข้าไปที่ตัวเมือง ไม่ค่อยมีร้านเปิดฮะแปลกใจอย่างหนึ่งว่าร้านอาหารเจ้าดังๆเลือดหมูอะไรไม่ค่อยเปิดหรือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญทางศาสนาไม่รู้วันนี้วันศุกร์ วันอะไรนะคุณ
วันมาฆบูชา
วันมาฆบูชา
เรื่อง
เขาไม่มีหมูหรือเปล่าไม่ทราบ ก็เลย ร้านที่ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะมาทาน ต้มเลือดหมูก็เลย ไม่ได้ทาน ก็เลยขับเลยมาเพราะจุดมุ่งหมายของเราจะไป พิษณุโลกฮะ คลิปนี้เราจะไปเที่ยวแถวลำน้ำเข็ก แต่ก็ไม่เคยไปแต่ก็ไม่รู้ว่า เราจะเที่ยว ล่องแก่งได้ไหมจะ สามารถล่องได้ไหมถ้ามีพี่โดโด้หรือว่าแค่ไป ลอยเรือเล่นๆนะฮะเพื่อนๆก็ติดตามคลิปดูแล้วกัน น้ำซุป
อร่อยนะพี่ดู ไข่มันจะออก
ร้านครัวคุณดาวนะ ตรงนี้ก็ออกจาก พิษณุโลกมานิดนึง เป็นเส้นทางที่แยกมุ่งหน้าไป พิษณุโลก พิจิตรพิษณุโลก จะออกจากนครสวรรค์มานิดเดียวฮะ คุณตั๊กเป็นไงผัดไทย
อร่อยมาก ไม่ต้องปรุงค่ะมันจะออก เปรี้ยวๆหวานๆเค็ม
อร่อยครับ
อร่อยค่ะ
ร้านนี้ ทางเจ้าของร้านดูแลดีมากครับ
อ๋อเจ้าของร้านเป็น FC ใช่ไหม เจอ FC ตัวจริง
พอดีวันนี้ใส่เสื้อมา ที่คนทำก๋วยเตี๋ยวบอกโอ้ดูอยู่ดูอยู่ แบ่งให้หน่อย เดี๋ยวจากตรงนี้เราคงจะ มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองพิษณุโลกก่อนครับ จะไปหา เพราะว่า สถานีพักที่จองไว้อะ เข้าได้บ่าย 2ส่วนจะเป็นที่ไหนเพื่อนๆติดตามคลิปนะฮะว่าผมจะไปพักที่ไหนที่อยู่ ใกล้ๆลำน้ำเข็กนะ บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆติดตามคลิป
อันนี้ทอดใหม่ๆจากเตา
นี่ฮะคุณดาวมาประชาสัมพันธ์ถั่ว
ค่ะ ถั่วทอด
อันนี้ของทางร้านเองเหรอฮะ
ค่ะอันนี้ของป้าทอด
ทอดเอง อ๋อแต่ทอดที่นี่
จากเป็นของโอท็อปอำเภอเก้าเลี้ยว
เนี่ยอะไรนะถั่ว
ถั่วป้าสวัย แต่ของครัวคุณดาวจะมีเฉพาะ แม้แต่เม็ดถั่วเราก็ใช้เกรดเอ
ก็มีขายอยู่ที่นี่
ไม่ใช่เม็ดเล็กๆมีขายอยู่ที่ครัวคุณดาวถ้าเป็นถุงตอนนี้เขาทอดไม่ทันเลยอะค่ะ
นี่ขายยังไงฮะขายยังไง
กระปุกนี้140 บาท
แล้วถ้าเป็นน้อยกว่านี้
ถ้าเป็นถุงจะถุงละ35 3 ถุง 100อันนี้ทอดืไม่ทันพรุ่งนี้ถึงเอามาให้
อ ม
อันนี้จะเป็นแบรนด์โดยตรงของใช่
โอ้
อร่อย
ถ้าถั่วทอดไม่ถึงไฟการกินถั่วจะกลายเป็นท้องอืดถ้าถั่วไม่สุกมั้นจะกินหนึบหนึบแต่ถ้าถั่วทอดระอุหอมเราจะกลายเป็นระบายลม
โอ
วิธีการทอดถั่วมันไม่เหมือนกัน
ไปอุ่นงั้นเอาติดรถไปครับแก้ง่วงแก้ง่วงฮะนี่ครับ โอ้ย จับนี่ยังอุ่นๆอยู่เลยครับยังอุ่นๆอยู่เลยเพิ่งทอดใหม่ๆเลยเหมากล่องเลยครับเพราะว่าใหม่ๆเดี๋ยวไปตลอดทริปการเดินทาง แก้ง่วงไปเรื่อยๆในรถ ไม่เหม็นหืน
หอม
ไม่อมน้ำมันไม่เหม็นหืน
ที่หมูชนะไหมคะ มีค่ะ เราชิม
นี่ครับ สั่งเยอะแยะ ส่วนราคาก็เท่านี้ครับ ผมยังเคี้ยวถั่วอยู่เลย ถั่วอร่อยมาก
ถั่วทอดการันตีได้เลยค่ะใหม่ตลอด
<laughs> นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ก็อร่อยมากครับ
ของเราที่เราเคยทำงานมา
นี่ เมื่อกี้เห็นพี่ดาวบอก มาจาก สิงคโปร์
คนนครสวรรค์แหละค่ะแต่เคยไปทำงานที่สิงคโปร์
แล้วตอนนี้ก็ย้ายกลับมา
กับแฟนอันนี้ย้ายกลับมาก็มาอยู่บ้านเราอยู่หลายปีแล้วค่ะ
แฟนก็คือพี่ที่เป็นกุ๊กนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือฝีมือทำอาหารอยู่ที่สิงคโปร์
ค่ะ
แล้วก็เลยมาเปิดร้านอาหารที่นี่
ค่ะ
อร่อยมากครับเพื่อนๆ ตอนนี้ถ้า FC ผมจะมาทานตรงนี้เรียกว่าตรงไหนแวะมาตรงไหน
ตรงนี้เขาเรียกว่า นครสวรรค์ อำเภอเมืองนครสวรรค์
เวลามา
จากนครสวรรค์มาก็ตอนนี้กมประมาณกมที่13
คือมาจากกรุงเทพผ่านนครสวรรค์มาก่อน
ค่ะ
แล้วก็มาเส้นนี้เรียกว่าเส้น
117 117 นครสวรรค์พิษณุโลกอ่ะเขาเรียกถนน117
117 117 มุ่งหน้าไปพิษณุโลก
จากเป็น ทางขาขึ้นฝั่งขาขึ้นครัวคุณดาวกมที่13
ก็แวะมาได้เปิดทุกวันใช่ไหมฮะ
เปิดทุกวันนะคะ
ครับไปงั้นเราเดินทางต่อครับอิ่มอร่อย
ค่ะ
เรียบร้อยครับ
โชคดีค่ะ อันนี้ใบประกาศนี้นะคะ
นี่ฮะ
ไม่เชื่อดูได้เลยค่ะ
พี่ดาวบอกเนี่ยใบประกาศจากประเทศสิงคโปร์อะไรต่างๆเนี่ยฮะอย่างนี้
เพราะว่าเราเคยไปทำงาน
นี่ครับ
มีแม่ไปทำงาน
ล่ำลาพี่ดาวนะ
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะโชคดีนะคะ
วันหลังแวะมาใหม่ วันหลังแวะมาใหม่ครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ
FC ตัวจริงนะคะ
ค่ะ
ตัวจริงนะคะ
เลี้ยวเข้ามาก็เจอ <laughs> พี่เขาบอกเอ้าดูอยู่ช่องนี้
นะคะมีเหลืองด้วย
ฮะ <laughs> มีทองเหลืองด้วย <laughs> พี่ดาวก็โฆษณาทั้งร้านเลยฮะ <laughs> จักรยานก็ขาย
จักรยานก็มีค่ะจักรยานก็มีอะไรก็มีทุกอย่างสามารถติดมือเข้ารถได้เลยอะค่ะ
นี่หมายถึงว่าในเนี้ยขายหมดใช่ไหมฮะนี่นู่นตัวนู้นลังเลิงอะไรก็ขายหมด
ขายทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
นอกจากมากินข้าวแล้วแวะช็อปสินค้าได้
ได้เลย
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมเดินทางต่อแล้วครับครับบ๊ายบาย
ค่ะโชคดีค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
บ๊ายบายครับ ไป นี่ครับ ก็เป็น EP แรกนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามต่อไปนะครับว่าเราจะ ไป ลำน้ำเข็ก บรรยากาศจะเป็นยังไง แล้วเที่ยวลำน้ำเข็กจะเป็นยังไงนะครับ นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับพี่ยังพี่โดสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไป พิจิตรนะฮะ พิษณุโลก นี่บรรยากาศร้านคุณดาวก็นี่เลยครับครัวคุณดาวกุ๊กจากประเทศสิงคโปร์ครับ